ขึ้นมานะนี่อันนี้เป็นรูปประจำวันนี้นะครับ รูปประจำวันนี้โชว์ให้ดูนิดหนึ่ง นี่คือนิทานยังวาดไม่เสร็จครับ เป็นภาพนิทานจากหนังสือนิทานคุณธรรมครับวันนี้นึกถึงพี่โอมรัชเวทขึ้นมา นี่ครูอาขอหยิบมานิดนึงเนี่ยนี่ วันนี้เป็นวันแห่งความรักนะครับดูอยู่ก็นึกถึงพี่โอมรัชเวทซะงั้น <laughs> พี่โอมรัชเวทเนี่ยเป็นนักเขียนการ์ตูนนะครับที่ สำหรับครูอาแล้วถือว่าเป็นไอดอลของครูอาเลยล่ะเพราะว่าพี่โอมรัชเวทเนี่ยสมัยก่อนตอนที่ครูอาทำหนังสือพิมพ์เสียงเด็กครูอายังเป็นนักเรียนขาสั้นอยู่เลยครับพี่โอมเขาก็จะมีทีมงานชื่อว่าบ้านเด็กยุคนั้นก็จะมีพี่โอมรัชเวทพี่สละนาคบำรุง กลุ่มนี้เขาเป็นหัวก้าวหน้านะครับในเรื่องของวงการภาพวาดในสมัยนั้นพี่โอมเขาก็โด่งดังมากเป็นนักเขียนการ์ตูนหนุ่มรูปหล่อ <laughs> นี่เขาว่ากันนะพี่โอมเขาพูดกันอย่างนี้พี่โอม แล้วก็มีทั้งไอเดียใหม่ๆแล้วก็ทำอะไรหลายอย่างมากเลยเป็นนักโฆษณาด้วยนะครับตอนนั้นกว่าไม่รู้จักพี่โอมเป็นส่วนตัวนะครับ รู้จักแต่เพียงเป็นลักษณะของ คนในวงการเพราะว่าเราทำหนังสือเสียงเด็กก็จะพูดถึงหนังสือเด็กด้วยกันว่ามีหนังสือเล่มไหนบ้างในยุคนั้นดูแล้วน่าสนใจเนี่ยบ้านเด็กก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ทำออกมาเนี่ย ก็พี่โอมก็เป็นไอดอลของครูอาเลยเพราะว่าชอบว่าโหพี่โอมนี่เขาเก่งเป็นนักเขียนการ์ตูนที่ไม่ได้เป็นแค่นักเขียนการ์ตูนอ่ะ คือเป็นทั้งนัก animator ที่สำคัญเป็นนักโฆษณา เป็นคิดครีเอทีฟโฆษณาได้หาโฆษณาได้เป็นนักธุรกิจได้นะครับ นั่นเป็นไอดอลของอาเลยครับในยุคนั้นจนกระทั่งมีโอกาสได้มาทำสมาคมการ์ตูนแล้วรู้จักกับพี่โอมรัชเวทนี่ยิ่งประทับใจพี่โอมมากนะครับพี่โอมนี่ก็ เป็นนักเขียนที่สุภาพนะครับแล้วก็เป็นครูมากๆคือให้ความสำคัญกับทุกๆคนพี่โอมเป็นคนให้ความสำคัญกับทุกคนแล้วก็พี่โอมชอบแนะนำ เทคนิคทุกๆคนบอกเคล็ดลับทุกๆคนว่าจะวาดยังไงจะทำยังไงสาธิตให้ดูวาดให้ดู เวลาพี่โอมนั่งคุยกัน หรือพี่โอมนั่งว่างๆอยู่พี่โอมไม่เคยปล่อยมือว่างครับ พี่โอมก็จะวาดรูปไปเรื่อยๆนะ ถ้าใครนึกโอมรัชเวทที่ว่าพูดไม่ออกนะนึกไม่ออกว่าเป็นใครนะลองไป search ในอินเทอร์เน็ตดูครับโอมรัชเวทนะครับจะเห็นผลงานขึ้นมาเยอะมากๆเลยและโดยเฉพาะหนังสือพกภาพพุทธประวัติได้สวยมากนะครับนะพูดโยงไปโยงมาก็วันนี้บอกว่าคิดถึงพี่โอมนะครับเนื่องในวันวาเลนไทน์นะครับขณะนี้พี่โอม ก็มีอาการป่วยเล็กน้อย <laughs> ใช้คำว่าป่วยเล็กน้อยพี่โอมไม่เยอะไม่เยอะเล็กน้อยเล็กน้อย พี่โอมก็กำลังดูแลตัวเองอยู่นะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่โอมนะครับให้สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็กลับมาเขียนรูปให้น้องๆได้ทุกคนได้ชมฝีมือกันอีกทีนึงครับคิดถึงพี่โอมนะครับจะได้ไปเจอกันจะได้ ไป เห็นพี่โอมวาดรูปนะครับอยากเห็นภาพพี่โอมเวลาวาดรูปอยากเห็นผลงานพี่โอมอีกเยอะๆนะครับนิดหน่อยครับพี่โอมเล็กน้อยเดี๋ยวก็หายครับเดี๋ยวก็หาย ให้กำลังใจพี่โอมนะครับให้กำลังใจพี่โอมคิดถึงพี่โอมนะครับ นี่ก็เป็นหนังสือจาก กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับเล่มนี้ได้มาสักปี2ปีแล้วครับ เป็นนิทานคุณธรรมคือวันนี้อย่างนี้ คือเก่งคิดเก่งวาดออนไลน์ปกติวันนี้จะต้องเป็นการวาดหัวข้อวาดเส้นเล่นรูปใช่ไหมครับแต่ว่าเปลี่ยนใหม่คือในกลุ่มคนที่เรียนวันจันทร์เนี่ย เขาจะไม่ได้เรียนวันพฤหัสซึ่งในกลุ่มนี้น้องหลายคนฝีมือดีมาก แล้วครูอยากจะได้ภาพของน้องๆเขานะครับก็เลยคิดไปถึงว่าเดี๋ยวเราจะออกแบบเราจะเล่าเรื่องให้ฟังเรื่องหนึ่งและให้เขาวาดภาพประกอบแบบง่ายๆนะครับโดยแนะนำให้เขาเพื่อให้เห็นว่าเวลาที่วาดรูปการ์ตูนได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เพียงวาดสนุกสนานนะมันสามารถไปวาดประกอบเรื่องราวต่างๆได้ด้วย ก็เลยไปหยิบหนังสือเล่มนี้มาเป็นต้นแบบสำหรับวันนี้นะครับนิทานคุณธรรมนะครับเล่มนี้นะผลงานของพี่โอมรัชเวทนะครับแล้วก็มีหลายท่านนะครับต้องให้เครดิตด้วยก็จะมีพี่โอมรัชเวทพี่โรมรัชเวทนะครับ คุณมนัสหัสดำนะครับเรียกพี่มนัสก็ได้ครับจริงๆอ่อนกว่าครูอาแต่ว่าชอบเรียกเขาว่าพี่เพราะเขาเก่ง นี่ก็เก่งมากนะครับนี่ก็ทั้งทีมก็ทำหนังสือออกมาสวยครับเป็นภาพประกอบสวยเต็มเลยครับเนี่ย สวยมากๆเลยนะครับ นี่ให้ดูก่อนรีวิวหนังสือให้ดูก่อนวันนี้เล่มนี้เต็มใจรีวิวนะครับเพราะว่า เป็นงานของพี่โอมรัชเวทนะครับเนี่ยลายเซ็นพี่โอม เนี่ยสวยนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องพญาคันคากนะ มุมกล้องของพี่โอมเนี่ยจะเป็นแบบแนวมุมของแอนิเมชันนิดๆนะครับจะไม่ได้เป็นมุมแบบ ภาพประกอบธรรมดาธรรมดานะบางภาพของพี่โอมเนี่ยมามุมเนี่ยมุมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย นี่เรื่องเด็กเลี้ยงแกะนะครับเมื่อมุมอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นหรอกครับไม่ค่อยเห็นนะ นี่หลายรูปเลยหลายเรื่องอันนี้เรื่องเมล็ดพันธุ์แห่งความซื่อสัตย์นะครับนิทานจีน นิทานจีน มีหลายเรื่องเนี่ยฉากก็วาดสวยเนี่ยคนที่วาดเก่งๆอย่างพี่โอมมีคนหนึ่งก็คือ พี่สละนาคบำรุง พี่สละนี่ก็เป็นทีมเดียวกันเลยทำงานด้วยกันมาตลอดนะครับจนทั้งตอนหลังนี่แยกไม่ออกว่าคนไหนพี่สละคนไหนพี่โอม <laughs> เขียนคือเขียนเหมือนกันเลยนะครับแต่จริงๆพอมองออก <laughs> นิดหน่อย นะครับแต่เขียนเหมือนกันเลยครับบางคนดูแล้วจะไม่รู้ถ้าใครไม่รู้จักจะไม่รู้เอ้ยทำไมสองคนนี้เขียนเหมือนกันเลยครับ ก็เรียกเป็น เส้นสายสกุลโอมรัชเวทนะ <laughs> นี่นะมาเนี่ยนี่ก็หลายเรื่อง หลายเรื่องครับเนี่ยสวยๆเต็มเลยนะครับก็ไม่ใช่ปีเฉพาะนิทานไทยนะครับมีนิทานต่างประเทศด้วยมีของอินเดียมีของจีนนะมีอยู่หลายประเทศอันนี้ของอะไรอ่ะ อันนี้อ๋อนี่ อะไรนะผลมะม่วงกับมงกุฎของพระราชา เนี่ยว่างๆดีกว่าก็ชอบดูหนังสือพวกนี้ครับเพราะว่าการดูหนังสือจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆเยอะเลยนะนี่ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งจากคนที่ไม่รู้จักนิทานเวียดนามโอ้นี่น่าอ่านเนี่ย น่าอ่านมากนะครับ นี่พู่กันวิเศษนิทานจากจีนอันนี้ก็เคยอ่านแล้วสนุกดี เทพารักษ์กับคนตัดไม้นี่เรื่องนี้เราจะคุ้นเคยกันดีนะเทพารักษ์กับคนตัดไม้นะครับเป็นนิทานอีสปเก่าแก่เลยนะแต่ก็สนุกนะครับเรื่องนี้สนุกมากเลย เนี่ยพี่โอมเขาจะเขียนออกมาได้สวยมากเลยนะแล้วก็มีมุมมองที่ดีวันนี้ครูอาก็เลยไปยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งครับ เรื่องนี้พอดีอ่านแล้วชอบ ชอบเรื่องนี้ <laughs> นิทานจากอินเดียเรื่องนี้ เรื่องลิงกับคนขายหมวกครับ เรื่องนี้นะ ลิงกับคนขายหมวกลิงเต็มเลย เนี่ยทีแรกตั้งใจให้น้องๆเก่งคิดเก่งวาดออนไลน์เขา ลอกองค์ประกอบนี้ตั้งใจตอนแรกเลยตั้งใจเขาลอกองค์ประกอบนี้นะครับก็คือเนี่ยมันมีมุมไงมุมภาพครับก็คือกล้องอยู่ที่พื้นแล้วก็ยิงขึ้นไปครับเสยเขาเรียกเสยขึ้นไปมุมเงย นะก็ไปเจอลิงเป็นฝูงเลย แต่สงสารน้อง <laughs> สงสารน้องเพราะว่า น้องที่เรียนเก่งคิดเก่งวาดเนี่ยวันนี้ประมาณ9ขวบ9ขวบ8ขวบ9ขวบเองนะครับ โอ้แต่วาดเก่ง เก่งและความคิดสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมนะครับใครเรียนเก่งคิดเก่งวาดรับรองได้คิดเก่งทุกคนเพราะว่าคนสอนชอบครีเอทีฟ <laughs> นี่ชมตัวเอง <laughs> ไม่มีใครชมและชมตัวเองแล้วกันเนี่ยก็แบบบอกว่าเนี่ยจะวาดอย่างนี้นะองค์ประกอบนะองค์ประกอบนี้คือนี่เห็นไหมยิงกล้องเสยขึ้นมา เป็นคนนี้นี่เป็นคนพ่อค้าขายหมวกและนี่ก็เป็นลิงนะครับเรื่องก็คือว่าพ่อค้าขายหมวกคนนี้ครับเขาไปนอนหลับอยู่เสร็จแล้วก็โดนลิงพวกเนี้ยมาขโมยหมวกไปหมดเลยครับ ขโมยหมวกหมดเลยพ่อค้าลิงเขาค้าขายหมวกก็ไม่รู้ทำยังไงอยากได้หมวกคืนน่ะ ก็ไม่รู้ทำไงก็เลยตอนแรกก็เลยแบบยกมือขึ้นชี้โบชี้เบ้เหมือนด่าชี้นู่นชี้นี่ปรากฏทำท่าชี้แบบลิงก็ทำเลียนแบบเลยเลียนแบบเลยครับลิงก็ชี้กลับมาเหมือนกันเฮ้ยพ่อค้าขายหมวกก็เริ่มรู้สึกสงสัยเอ๊ะแปลกๆเนาะเอางั้นลองดูสิอ่ะลองดูลองโบกมือใหม่โบกมือโบกมือ โบกมือ ลิงก็โบกมือตามครับ วิลิงมันน่ารักนะมันโบกมือตามด้วย พ่อค้าหมวกบอกว่าแหมงั้นลองดูใหม่งั้นไหว้สิไหว้ อินเดียเขามีไหว้เหมือนกันนะเหมือนกับคนไทยนะครับอย่าคิดว่าการไหว้เป็นของคนไทยอย่างเดียวนะครับเป็นของอินเดียเขาก็มีนะครับเป็นวัฒนธรรมการเขาเรียกว่าการไหลบ่าหรือการถ่ายเทวัฒนธรรมนะครับ เขาก็ไหว้เสร็จ ลิงก็ไหว้ตามครับแน่ รู้สึกลิงฝูงนี้มันน่ารักเนาะเขาก็เลยคิดว่างั้นทีเด็ดละรู้แล้วจะได้หมวกคืนทำยังไงพ่อค้าขายหมวกก็เลยหยิบหมวกของตัวเองครับขว้างลงกับพื้นเลยครับ พอขว้างลงพื้นปั๊บแน่ ตามแผนครับเจ้าลิงทั้งหลายก็ทำตามทุกอย่างครับขว้างหมวกลงมาหมดเลยโอ้โห พ่อค้าขายหมวกก็สบายครับเดินเก็บหมวกกลับบ้านหมดเลย นะพ่อค้าขายหมวกเขามีไหวพริบปฏิภาณครับ ครูอ๋าก็นึกว่าเรื่องนี้มันจบแค่นี้แล้วนะมันเหมือนจบแค่นี้แล้วนะเพราะมันจบเรื่องนี้ happy ending ได้หมวกคืนใช่ไหม แต่เปล่าเลยเปล่าเลยเรื่องดำเนินต่อมาถึงรุ่นลูกครับโอ้โหมีนิทานมีเป็นรุ่นด้วยนะจากรุ่นพ่อนี่รุ่นพ่อไปสู่รุ่นลูกเนี่ยไม่มีภาพประกอบรุ่นลูกนะครับก็ใช้เป็นการเล่าให้เห็นภาพกันแล้วกันนะรุ่นลูกเขาก็เจอสถานการณ์เดียวกับพ่อเลยครับวันหนึ่งครับเดินมาเสร็จแล้วก็เจอลิงขโมยหมวกเหมือนกันเขาก็ทำเหมือนกันครับทำเหมือนพ่อเลย ชี้มือก่อนชี้เสร็จลิงก็ทำตาม แบบที่พ่อสอนจริงๆด้วยพ่อเคยสอนไว้แบบนี้ถ้าเกิดเจอลิงขโมยหมวกนะทำอย่างนี้นะลูกทำอย่างนี้นะลูก เขาก็ทำตาม ชี้ไปเสร็จลิงชี้ตามโบกมือ ลิงโบกมือตามไหว้ตามอีกแน่อย่างนี้เสร็จเราละ แล้วเขาก็โยนหมวกแบบพ่อเขาเลยครับปู๊ แต่ปรากฏว่าครั้งนี้ไม่เหมือนกับพ่อเขาครับไม่เหมือนรุ่นพ่อครับเพราะอะไร ลิงไม่โยนหมวกกลับลงมา ลิงไม่ยอมโยนหมวกกลับลงมาแถมยังหัวเราะเยาะเขาด้วย <laughs> เสียงประมาณเนี้ยนะคิดว่า เขาก็ตกใจทำไมอ่ะร้องไห้เลยเขาร้องไห้ทำไมไม่โยนหมวกลงมาทำไมไม่ทำแบบเหมือนพ่อเขาล่ะ จู่ๆก็มีลิงแก่ตัวนึงเดินออกมาครับแล้วลิงแก่มันก็บอกว่า <laughs> ไอ้หนู <laughs> สมัยก่อนน่ะพวกข้า ถูกอุบายนี้ของพ่อเจ้าหลอกมาแล้วครั้งหนึ่ง ข้าก็เลยสอนลูกหลานของข้าว่า ต่อไปนี้นะถ้าพวกมนุษย์น่ะมันทำแบบนี้นะ อย่าโยนหมวกลงไป โอ้โห ไม่นึกว่าลิงที่เราว่ามันโง่เง่าเนี่ยนะมันฉลาดจริงๆมันเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตครับ แล้วมันก็สืบทอด สั่งสอนต่อๆกันมาครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรสอนให้รู้ว่าบางครั้งนะครับแผนการหรืออุบายหรือบทเรียนเก่าๆบางครั้งก็ต้องจำเป็นต้องปรับปรุงเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปนะครับ ดังนั้นอย่ายึดทุกสิ่งเป็นคัมภีร์ อย่ายึดทุกสิ่งเป็นคัมภีร์นะอันนี้ครูอาเสริมเองนิทานไม่ได้กล่าวนะครับเดี๋ยวจะหาว่านิทานเขาพูดรุนแรงเหลือเกินอย่ายึดทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคัมภีร์นะครับอย่ายึดว่าสิ่งต่างๆจะเป็นเหมือนเดิมแบบเดิมเป็นแบบสมัยสัก20ปีหรือ30ปีที่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปวันนี้เป็นแบบนี้พรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เราจะต้องพยายามปรับปรุงและพัฒนาบทเรียนของเราการเรียนรู้ของเราความรู้ของเราไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่ายึดติดหรืออย่าหลงคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะคงเดิมนะครับนี่คือนิทานจากประเทศอินเดียนะครับลิงกับคนขายหมวกภาพโดยโอมรัชเวทเนี่ยสวยงามนะครับ เอาละวันนี้มาดูโจทย์ของครูอาครับหลังจากได้อ่านเรื่องลิงคนขายหมวกกับลิงไปแล้วใช่ไหมครับองค์ประกอบของพี่โอมขออีกสักครั้งหนึ่งให้ดู โอ้โหมันยากมากเลย <laughs> มันยาก ลิงมันเยอะ ลิงมันเยอะเขียนไม่ไหวนะครับครูอาก็เลยบอกน้องว่าเอางี้ครูเลยวางองค์ประกอบใหม่ครับนี่ตอนแรกที่เขียนองค์ประกอบไว้เป็นแบบนี้ครับ ตอนที่พออ่านหนังสือพี่โอมจบใช่ไหมครับก็เริ่มเขียนองค์ประกอบเลยสเก็ตแบบนี้ครับ เป็นลิงขึ้นมาแล้วตอนแรกวาดลิงไม่มีตัวนี้นะวาดแค่นี้เองแต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยน่ารักอ่ะคือกูชอบลิงแม่ลูกอ่ะเวลาที่แบบมีลูกลิงเกาะอยู่มันน่ารักดีนะ เนี่ยเป็นภาพที่แบบน่ารักแล้วก็สวยไม่ค่อยอยากเห็นใครไปยิงสัตว์เนี่ยเพราะว่าบางทีแม่ลูกเนี่ยเขารักกันนะถ้ายิงตัวนึงตายไปตัวนึงเขาก็จะอยู่กับใครนะแล้วเผอิญมันก็ไปตรงกับหนังสือพี่โอมเขาก็เขียนด้วยเหมือนกันรูปนี้แต่ลิงเกาะหลังอันนี้ของพี่โอมก็เกาะหลังเนี่ย แต่ครูอาเนี่ยให้เขาเกาะตรงอกเลยครับนี่ก็สเก็ตรูปนี้มาเสร็จก็โอเคยื่นหมวกทีแรกจะวาดลิงสัก 3-4 ตัวละ โอ้ไม่ไหวดูท่าเวลาสอนแค่ชั่วโมงครึ่งไม่น่าทันเนี่ยหวาก็เลยคิดว่าเอ้างั้นลิงตัวเดียวพอลิงตัวเดียวพอนะแล้วก็เริ่มเขียนครับนี่ยื่นหมวกลงมาครับตามทริคก็คือว่าเหมือนกับคนนี้เขาทำไปว่าจะยื่นหมวกจะโยนหมวกหรือจะยื่นหมวกก็ได้แล้วลิงก็ทำตามเลียนแบบนะครับเลือกมาจากฉากนั้นจากนั้นครูก็มาคิดถึงรูปตัวคน รูปตัวคนมาอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คิดเบื้องต้น แล้วก็ครูก็เปิดฉากเอาไว้ว่าเราอยากจะให้เด็กๆเขาได้ครีเอทีฟนะครับ อย่างที่บอกว่าเก่งคิดเก่งวาดออนไลน์เราสอนเรื่องครีเอทีฟนะก็ เปลี่ยนดูสิ ตาของลิงเนี่ย ถ้าลองเปลี่ยนตาหลายๆแบบเอาที่เขาชอบแบบไหนหรือคิดว่าแบบไหนเหมาะสมกับเรื่องนี้ที่สุด เลือกได้เลยนะครับเปลี่ยนตาได้หลายแบบ หมวกแบบไหนนี่เลือกเอา อยากได้หมวกแบบไหนเลือกได้นะครับ คนใส่หมวกตอนแรกมันดูไม่เท่ การ์ตูนมันต้องดูเท่ครับดูเท่นี่เขาดูกันตรงไหนครับดูตรงตาดูตรงตานี่แล้วก็ดูตรงผมครับ ดูตรงผมกว่าก็เลยไปเขียนใหม่ครับไม่ใส่หมวกดีกว่าเพราะถ้าใส่หมวกเนี่ยมันก็จะไม่เห็นผมใช่ไหมก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นทรงนี้ครับนี่เป็นตัวนี้แทน เป็นตัวนี้แทนครับผมตั้งๆ คือได้ไอเดียมาจากซูเปอร์ไซย่าเบจิต้านะผมแบบเนี้ยเบจิต้าขึ้นมาแต่เบต้าเขาขึ้นข้างบนใช่ไหมเราก็ดัดแปลงหน่อยดัดแปลงไหนเป็น ล้มไปข้างหลังนะครับ แล้วก็เลยคิดว่าแนวนี้เด็กๆเขาน่าจะถนัดเพราะเขาชอบการ์ตูนสมัยใหม่แบบนี้อยู่แล้วนะครับก็เลยผสมผสานครับจุดที่ผสมผสานคือจุดนี้แล้วก็รูปคนนะครับส่วนตรงนี้ขวาก็เปิดโอกาสให้นอกจากคนแล้วเป็นเรื่องอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเดินตามนิทานก็ได้ตัวละครเป็นกระต่ายก็ได้ เป็นแพนด้าก็ได้ก็มีเด็กคนหนึ่งที่อยากวาดแพนด้าก็วาดให้เขาดูเป็นตัวอย่างเนี่ย ก็ได้นะครับในสุดก็นำมาซึ่งองค์ประกอบภาพนี้ครับ นี่คือองค์ประกอบนิทานภาพประกอบของครูอานะครับก็จะประกอบด้วยลิง ลิงกำลังยื่นหมวกให้และนี่ก็คือคนนะครับ คนที่กำลังยื่นหมวกให้กับลิงเหมือนกัน เพื่อตามบทบาทในหนังสือไงครับนะหลังจากนั้นพอเราได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยก็ให้ทุกคนวาดเส้นแล้วก็ตัดเส้นออกแบบตัวละครเสร็จเรียบร้อยตัดเส้นระบายสีครับ ครูอาจจะลงรูปนี้เป็นตัวอย่างเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าเวลาเราจะวาดรูปนะครับเราจะลงสีอย่างไร เวลาลงสีนะครับมันจะมีอยู่2สีครับนั่นก็คือสีพื้นแล้วก็สีเน้นนะครับหรือแสงเงานั่นเองตรงนี้จะเลือกใช้เป็นสีเนื้อนะครับจะระบายสีเนื้อครับเวลาระบายหน้าเนี่ยแนะนำให้ระบายแนวนอน ธรรมดาเลยครับ ระบายไปเลยครับใช้สีเนื้อหรือสีไข่ไก่เรานี่แหละครับระบายยาวไปเลยให้เรียบไปก่อนนะครับ นี่ครับ สีเนื้อระบายให้เรียบไว้นะครับนี่คือสีพื้นนะครับ นี่คือสีพื้นหว่าเลือกเป็นสีเนื้อ ระบายให้เรียบไว้ก่อนนะครับรอบที่หนึ่งไม่เรียบไม่เป็นไรไม่เนียบไม่เป็นไรนะครับคำว่าเนียบหมายความว่านะครับตรงบริเวณขอบๆอาจจะมีรอยอยู่บ้างไม่เป็นไรครับลงสีรอบที่2ครับใช้สีแท่งเดิมนี่แหละ นะมาลงครับลงแถวขอบนี่นิดนึง ก็เก็บสีด้านข้างๆหน่อยครับ ยังคงเป็นสีเนื้อนะ การลงสีที่ดีควรจะลงอย่างน้อยเนี่ย2รอบนะครับอย่าลงเพียงรอบเดียวแปลว่าน้องๆไม่ต้องกดดินสอสีหนักๆในตอนแรกเลยนะครับ ลงสบายๆเพลินๆเลยครับ บางคนชอบกดสีเข้มเกินไปอะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะแต่งน้ำหนักอ่อนเข้มหรือแสงเงาได้นะ ลงไปเลยตรงนี้มีสีเนื้อเติมหน่อยนะตรงไหนที่มีสีเนื้อใช้ก็เติมเลยที่เดียวกันเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเลือกสีที่เข้มกว่าสีเนื้อนิดนึงซึ่งก็เป็นสีน้ำตาลก็ได้หรือสีส้มก็ได้แต่ครูชอบใช้สีส้มมากกว่า สีส้มจะเป็นสีของเงานะครับสีของเงาจะลงตรงไหนครับ อย่างที่หนึ่งก็คือบริเวณผมเนี่ย ตรงแถวใต้ผมเนี่ยครับ มันจะให้ความรู้สึกว่าตรงนี้เป็นหน้าช่วงหน้าผากใช่ไหมแล้วก็จะมีแนวผมนะครับด้านข้างครับด้านข้างตรงนี้อาจจะเขียนโค้งๆก็ได้ แต่อย่าให้เป็นเส้นตัดแบบขนมชั้นนะครับเส้นตัดขนมชั้นก็คือมันเข้มไปหมดเลย เราค่อยๆจางๆครับนี่เข้มตรงนี้นิดนึงแล้วก็จางๆครับข้างๆจางๆนิดนึงนะ อย่าลืมว่าเราใช้เป็นดินสอสีนะครับ เมื่อเป็นดินสอสีเนี่ยมันจะต้องไล่น้ำหนักสีได้ดี นะครับความสวยงามของดินสอสีคือการไล่น้ำหนักอ่อนเข้มนะครับมาถึงตรงนี้ตรงคิ้วนิดหน่อยแล้วก็ใต้ตานิดนึงครับ ใส่ตรงจมูกนิดนึงครับตามมาด้วยตรงใต้คางนิดหน่อยนึงครับ นี่ได้แล้วนี่ฮะ นะตรงนี้นิดเดียวนี่ฮะ เห็นนะตัวการ์ตูนของเราจะเริ่มมีรูปร่างมากขึ้นนะครับใบหน้าของตัวการ์ตูนจะเริ่มกลมมากขึ้นไม่ดูแบนเหมือนในตอนแรกนะครับซึ่งแน่นอนเราอาจจะลงสีส้มเสร็จแล้วอยากจะลงสีน้ำตาลเพิ่มก็ได้นะครับแต่ครูอาจจะแนะนำว่าอย่าลงเข้มมากนะ เพราะถ้าลงเข้มเนี่ยสีมันจะดูมืดๆไปหน่อยนะครับไม่ต้องใส่ก็ได้ครับจริงๆแค่สีส้มก็น่ารักแล้วนะครับ อ่ะทีนี้มาอีกนิดนึงก่อนจะไปตัวอื่นนะครับถือโอกาสเขียนตรงชุดเขานิดหนึ่ง ตรงชุดเขาเนี่ย เราเลือกสีได้นะครับสมมติว่าต้องการเสื้อสีอันนี้ออกสีแดงชมพูหน่อยนึง นะครับก็ลงไปเลย นี่เป็นแขนเสื้อนะครับ อันนี้เป็นสีแดงชมพูนะ ลงครั้งแรกก็คือสีพื้นลงเรียบๆลงตามรูปร่างของแขนครับแขนเขาโค้งๆเราก็ลงโค้งๆนะครับจากนั้นเนี่ยแค่นี้ไม่พอแนะนำให้ใช้สีเขียนลวดลายครับเช่นกว่าเลือกสีแดงมาครับ นี่ก็ใส่เพิ่ม ตรงที่เป็นลวดลายเนี่ยครับเราไม่จำเป็นที่ต้องใช้ปากกาตัดเส้นเลยนะครับใช้เป็นดินสอนี่แหละสวยที่สุดแล้วนะครับนะเป็นลวดลายแบบนี้หรือบางคนอยากจะเขียนลวดลายอื่นนะเช่นตรงนี้ของครูเป็นสีแดงครูอาจจะอยากขีดลาย นี่ใช้ดินสอสีขีดลายครับ ขีดเหมือนเส้นประเลยนะ นี่ก็เป็นวิธีการสร้างลวดลายของเสื้อผ้าวิธีหนึ่งนะครับ เนี่ยแค่นี้เองนะเราไม่ต้องทำให้มันที่เรียกว่าอะไรอย่าปล่อยให้มันเรียบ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 ธรรมดามันดูง่ายไปอ่ะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเทียบไปดูข้างหนึ่ง เนี่ยครับอีกข้างหนึ่งนี่เราลงเรียบๆแค่นี้ครับ มันง่ายเกินไปครับ สีไม้เนี่ยเป็นสีที่เราเล่นน้ำหนักสีได้ดีสีที่เราเล่นลวดลายได้ดีนะครับเนี่ยแค่นี้มันง่ายไปครับ มันง่ายเกินไปครับถ้าเราเติมสีลงไปล่ะ ให้เป็นลวดลายเสื้อหน่อย ได้ละเสร็จแล้วจุดต่อไปครับที่ครูจะเติมก็คือเงาครับเงาหรือน้ำหนักอ่อนเข้มเช่นบริเวณนี้ครับ หลังเสื้อเราเติมเข้มนิดหนึ่งแล้วเราค่อยๆระบาย นี่ ใต้แขนนะครับระบายหน่อยหนึ่ง แขนกลมขึ้นมาแล้วครับฝั่งนี้แขนไม่กลมเลยใช่ไหมครับเติมดีกว่านี่ครับตรงใต้เสื้อนี่เขียนกลมๆโค้งๆหน่อยครับแล้วก็ลงด้านล่าง เอาได้แล้วครับแขนกลมขึ้นมาแล้วครับตัวเสื้อล่ะ ตัวเสื้อเราจะลองเล่นดูนะสมมุติตัวเสื้อเนี่ยครูอาใช้วิธีการเขียนลายลงไปเลยครับ ลายตรงนี้นะครับ เขียนลายลงไปครับนี่ครับ นี่ นะแทนที่จะเป็นเสื้อสีฟ้าเสื้อสีน้ำเงินเสื้อสีเขียว เราใช้ดินสอสีเขียนลายไปเลยครับ ขณะนี้หลังบ้านครูก็เริ่มมีเสียงกบเสียงเขียดเสียงอึ่งอ่างดังขึ้นนะเพราะวันนี้ฝนตกทั้งวันเลย อากาศเย็นดีนะครับวันนี้ชอบมากเลยครับจากนั้นใช้สีน้ำเงินครับแต่งครับ นะ สีที่เมื่อกี้เราเพิ่งเขียนลายไปอ่ะเห็นไหมครับเรามาระบายครับ เนี่ยแล้วคิดดูถ้าเกิดเราลงสีฟ้านะทั้งหมดเลยทั้งตัวเสื้อกับสีฟ้าคอก็สีฟ้ามันจะไม่สวยนะครับแต่แหมดูแล้วมันจืดๆนะ มันจืดๆนะ เราจะลองเติมดูนะครับ สีฟ้าสีน้ำเงินเป็นสีโทนเย็นนะครับเพราะฉะนั้นครูอาหมี ใช้สีฟ้าก็ได้ใช้สีเขียวก็ได้นะครับมันลงเป็นสีพื้นลงไปครับ นี่ครับ เห็นไหมครับลงแค่บางๆก็รู้สึกว่าเสื้อมันมีลวดลายเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่แนะนำให้ลงสีอ่อนนะครับถ้าเราลงสีเข้มเนี่ย ลายที่เราอุตส่าห์ตั้งใจเขียนเนี่ยมันจะไม่เห็นเลยนะครับมันจะกลืนหายไปเลยครับ นี่ครับ ก็ได้ลวดลายเสื้อผ้าขึ้นมาแล้วครับ นะ เนี่ยมานี่คือเทคนิคการระบายสีนะครับเดี๋ยวก่อนจะจบไลฟ์นี้นะครับขอให้ไอเดียอีกนิดนึงนะครับมีคนอาจจะสังเกตว่าทำไมลิงของกวามันเป็นสีเขียวมิ้นท์นะเขียวแปลกๆนะ ก็คือว่า ปกติลิงทั่วไปเขาก็ชอบเขียนสีน้ำตาลสีส้มนะครับสีแบบธรรมชาติเนี่ยแต่ให้ข้อสังเกตนิดนึงว่าทำไมการ์ตูนญี่ปุ่นถึงได้ครองใจ คนทั่วโลกเลยเพราะอะไรนะครับทำไมเด็กรุ่นใหม่ถึงชอบดูการ์ตูนตัวนั้นตัวนี้ สิ่งหนึ่งก็คือการออกแบบตัวการ์ตูนแน่นอนปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาออกแบบได้น่ารักนะครับออกแบบได้เท่ สิ่งอย่างหนึ่งที่อาจจะไม่ได้สังเกตกันนะครับหรือมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของภาพไปแล้วนั่นก็คือสีสันครับ ดูอย่างผม สมัยก่อนเด็กๆเนี่ยเราก็จะเห็นนะผมการ์ตูนนี่ก็จะเป็นสีดำสีน้ำตาลอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอยุคนี้ผมสีเขียวผมสีชมพูผมสีม่วงผมสีส้มอย่างเงี้ยผมสีแดงอย่างเงี้ย มันทำให้การ์ตูนเขาดูเท่มากขึ้น ก็เลยบอกน้องว่าในโจทย์วันนี้นะลิงเราลองเปลี่ยนสีดูซิถ้าเราไม่เป็นลิงสีธรรมชาติเราจะลองเปลี่ยนสีอื่นดูให้มันดูแบบแจ๋วๆหน่อยเท่ๆหน่อยจะสีอะไรนะครับครูแอ๋ก็ยกอย่างสีเขียวนี้ขึ้นมาครับนี่คือเขียวมิ้นท์แล้วแต่งด้วยเขียวเข้มนะครับ ก็ดูแล้วก็แปลกออกไป นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับในการออกแบบภาพการ์ตูนอย่าลืมว่าเวลาเราวาดรูปไม่ได้เน้นสวยอย่างเดียวนะต้องเน้นเรื่องความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะครับเน้นเรื่องไอเดียเน้นเรื่องความมั่นใจของผู้วาดนะครับไม่ต้องไปเขินไม่ต้องไปอายเดี๋ยวคิดว่าแหม ลิงมันต้องสีน้ำตาลนี่ครู เราลองเปลี่ยนดูก็ได้แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานว่าคนวาดก็ต้องชอบนะครับไม่ใช่ว่าครูอาบอกว่าเป็นสีเขียวสิเฮ้ยแต่เราไม่ชอบเลยสีเขียวอ่ะ ก็ไม่ต้องลงนะครับ ลงตามที่เราชอบนะอันนี้เป็นไอเดียที่ฝากไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ